นี่เป็นภาพศูนย์ศึกษาธรรมชาติป่าชายเลนอ่าวคุ้งกระเบน ตั้งอยู่ตำบลคลองขุด อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี ซึ่งถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดจันทบุรี โดยภายในศูนย์ศึกษาธรรมชาติป่าชายเลนอ่าวคุ้งกระเบนแห่งนี้ จะมีความร่มรื่นด้วยพันไม้ป่าชายเลน โดยเฉพาะอย่างยิ่งต้นโกงกาง ต้นแสมและพันไม้อื่นๆ นอกจากนี้ยังมีทางเดินที่ทำด้วยไม้ให้นักท่องเที่ยวได้เดินศึกษาธรรมชาติ เพื่อได้สัมผัสธรรมชาติของป่าชายเลนแห่งนี้อย่างใกล้ชิด ซึ่งตลอดเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติ ก็จะมีศาลาที่นั่งพักผ่อนหย่อนใจ พร้อมทั้งมีจุดชมวิวหลายจุด ให้นักท่องเที่ยวได้นั่งพักและก็ชมความงดงามของธรรมชาติ และถ่ายรูปเป็นที่ระลึก เช่น บริเวณศาลาชมวิว ในจุดนี้จะมีที่นั่งพักผ่อนหย่อนใจ และได้ชมทั้งความสมบูรณ์ของป่าชายเลน และเห็นวิวทะเล และวิถีชีวิตของชาวบ้านแถบอ่าวคุ้งกระเบนไปด้วย เรียกได้ว่าจุดนี้ทั้งได้สัมผัสบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติของป่าชายเลน และชมวิถีชีวิตของชาวบ้าน และความงดงามของทะเลควบคู่กันไปด้วย นอกจากนี้ที่ป่าชายเลนอ่าวคุ้งกระเบนแห่งนี้ ยังมีสะพานแขวนที่สวยงาม อยู่ใจกลางของพื้นที่ป่าชายเลน ซึ่งถือเป็นอีกจุดหนึ่งที่ดึงดูดใจนักท่องเที่ยว ที่เดินเที่ยวชมธรรมชาติ และถ่ายรูปเป็นที่ระลึกบนสะพานแขวนในป่าชายเลน นอกจากนี้ที่ป่าชายเลนอ่าวคุ้งกระเบนแห่งนี้ ยังมีหอดูนกที่สูงกว่า 15 เมตร ซึ่งเป็นจุดชมวิวที่สูงมาก สามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์แบบ 360 องศา ในทั่วอ่าวคุ้งกระเบนเลยทีเดียว พร้อมกันนี้ยังมีเรือคายักไว้บริการให้นักท่องเที่ยวได้พายชมวิว โดยรอบของป่าชายเลนอ่าวคุ้งกระเบนแห่งนี้อีกด้วยครับ